ตอนที่ 757 สะเทือนวงการ ลิลลี่ทำสัญญาเสร็จสิ้น จากนั้นคลีโอก็ขอให้เธอเก็บอสูรไว้ในพื้นที่สัญญาและพาเธอออกจากร้านทันที พวกเขาตรงไปที่ร้านประเมิน ผู้จัดการ เปิดใช้งานห้องทดสอบเร็วๆเลย คลีโอรีบออกคำสั่ง ลิลลี่รู้สึกตื่นเต้นและมีความหวังหลังจากได้เห็นปฏิกิริยาของคลีโอ เธอไม่ได้ฝันว่ามังกรจะมีไหวพริบระดับ A เธอจะพอใจแม้ว่าพวกมันจะเป็นแค่ระดับ B เธอจะไม่สูญเสียใดๆ แม้ว่าพวกมันจะเป็นระดับ C ท้ายที่สุดแล้วระดับ C ค่อนข้างปกติ อสูรส่วนใหญ่ในตลาดอยู่ในระดับ C มันเป็นระดับที่ธรรมดาที่สุด ระดับ C เป็นที่ยอมรับได้ ระดับ B นั้นยอดเยี่ยม ลูกค้าสองสามคนเข้ามาในร้านด้านหลังพวกเธอ พวกเขาล้มเหลวในการเบียดเข้าไปในร้านของซูผิง และอยากที่จะค้นหาไหวพริบของอสูรที่เพิ่งซื้อมาใหม่ คลีโอสังเกตเห็นสิ่งนี้แต่เลือกที่จะเพิกเฉยต่อพวกเขา เธอไม่ได้คิดที่จะซ่อนผลการประเมินเช่นกัน เธอไม่คิดว่าอสูรทั้งหมดที่ขายจะเป็นระดับ A เมื่อดูจากปฏิกิริยาของชายหนุ่มผมสีน้ำตาล เห็นได้ชัดว่าผู้ชายคนนั้นคือผู้โชคดีที่ได้รับสมบัติ ดังนั้นเขาจึงรีบวิ่งออกไปเพราะกลัวว่าเจ้าของร้านจะพยายามเอาอสูรคืน อีกด้านหนึ่ง ภายในร้านของซูผิง เมื่อลิลลี่และคลีโอออกจากร้าน ลูกค้าคนอื่นๆก็ยิ่งวิตกกังวลมากขึ้นไปอีก เมื่อพิจารณาว่ามังกรอสนีบาตสวรรค์น้อยลงไปถึงสองตัว ชายวัยกลางคนที่อยู่ด้านหน้าแถวลังเลอยู่ครู่หนึ่ง แต่แล้วก็กัดฟัน เจ้าของร้าน ผมต้องการซื้อสามตัว เขากล่าวเสริมว่า ผมต้องการมังกรอัศนีบาตสวรรค์สภาวะว่างเปล่าสามตัว ได้หรือเปล่า ได้ ซูผิงพยักหน้ารับ เขาทบทวนกฎอีกครั้ง เมื่อเห็นว่าชายคนนี้เป็นลูกค้าใหม่ คุณต้องทำสัญญากับอสูรทันที และคุณไม่สามารถขายอสูรต่อหรือยกเลิกสัญญาเหล่านั้นภายใน 10 ปีได้ คุณต้องมาที่นี่เพื่อขออนุญาต หากคุณต้องการขายต่อ คุณยอมรับเงื่อนไขไหม ชายวัยกลางคนตกตะลึงอย่างเห็นได้ชัด และลูกค้าที่ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ก็ตกตะลึงเช่นกัน จะมีอะไรที่แปลกประหลาดเช่นนี้ได้ยังไง อสูรจะเป็นของฉัน หลังจากที่นายขายให้ฉัน นายจะสนใจไปทำไม ซูผิงเพิกเฉยต่อข้อสงสัยของพวกเขา และเพียงแค่จ้องมองไปที่ลูกค้า ดวงตาของชายวัยกลางคนคนนั้นเป็นประกาย ในที่สุดเขาก็กัดฟันและพูดว่า งั้นผมจะซื้อแค่สองตัว เขาสามารถทำสัญญากับอสูรได้อีกสองตัวเท่านั้น ซูผิงพยักหน้าและขอให้โจแอนนานำมังกรอีกสองตัวออกมา ตัวนี้ราคา 430 ล้าน ตัวนี้ราคา 440 ล้าน ซูผิงกล่าว ประมาณ 400 ล้านอีกแล้วหรือ ลูกค้าทุกคนตกใจ มังกรอัสนีบาตสวรรค์ทั้งหมดในร้านของซูผิงถูกตรึงราคาไว้อย่างนั้นเหรอ ถ้าขายได้ 400 ล้านตอนซื้อมาราคาเท่าไหร่ ร้านนี้ไม่รับผ่อน คุณจ่ายสดได้ไหม ซูผิงถาม ไม่มีปัญหาครับ ชายวัยกลางคนพยักหน้า เจ้าของร้านผมจะจ่าย 500 ล้าน คนข้างหลังตะโกนพยายามประมูลราคา ลูกค้ารายอื่นๆเข้าร่วมประมูลและทำข้อเสนอเพิ่มเติม ผมจะจ่าย 800 ล้าน 1,000 ล้าน 1,500 ล้าน หลังจากนั้นไม่นานราคาก็เพิ่มขึ้นเป็น 1.5 พันล้าน ซึ่งเป็นราคาตลาดของมังกรอัสนีบาตสวรรค์สภาวะชะตากรรม ราคาอาจจะสูงขึ้น แต่ชายหนุ่มผมสีน้ำตาลที่สับสนและรีบร้อนออกไปทำให้หลายคนรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นเพียงแค่การประชาสัมพันธ์ หากเป็นกรณีนั้นไม่น่าเป็นไปได้ที่มังกรที่เหลือจะมีไหวพริบคล้ายคลึงกัน นั่นเป็นสถานการณ์ที่สมเหตุสมผลที่สุด เจ้าของร้านขายอสูรจะโง่พอขายมังกรอัสนีบาตสวรรค์ที่มีไหวพริบระดับ A ในราคาถูกได้ยังไง ชายวัยกลางคนสีหน้าดูแย่มากเมื่อเขาได้ยินการประมูล เขาไม่สามารถจ่ายเงิน 3,000 ล้านสำหรับอสูร2ตัวได้ในขณะนี้ ซูผิงเหลือบมองลูกค้าแต่ไม่ได้พยายามหยุดพวกเขา ในที่สุดเขาก็พูดขึ้นมา เมื่อไม่มีใครเสนอราคาที่สูงกว่า ในร้านของผม ผมเป็นคนตัดสินใจเรื่องราคา ไม่ใช่มากกว่า ไม่ใช่น้อยกว่า อย่างที่พูดไป ถ้าคุณต้องการพวกมัน มาที่นี่ให้เร็ว และทำสัญญากับอสูรทันที การประกาศของเขาทำให้ทุกคนตกตะลึง ลูกค้าทุกคนมองซูผิงอย่างไม่เชื่อ พวกเขาไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เพิ่งได้ยิน เขาจะไม่ขายอสูรตัวละ 1.5 พันล้านต่อตัวอย่างนั้นหรือ 2 ตัวจะเท่ากับ 3,000 ล้าน เขาจะทำเงินได้แค่ 970 ล้านหากขายในราคาปัจจุบัน ระยะห่างมากกว่า 2,000 ล้าน ร้านนี้เปิดเพื่อทำเงินจริงๆหรือเพื่อทำบุญ หรือนี่เป็นแนวทางการตลาดแบบใหม่ ขณะที่เผชิญกับสายตาที่ไม่เชื่อและสับสน ซูผิงมองไปที่ชายวัยกลางคนและถามว่า คุณมีเงินไหม จ่ายมาถ้าคุณมี ชายวัยกลางคนก็ตกตะลึงเช่นกัน เขาคิดว่าอสูรจะเป็นของคนอื่น ไม่คิดเลยว่าซูผิงจะยืนยันราคาเดิม ถ้าเขาไม่แน่ใจว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ใดๆกับร้านของซูผิงแต่อย่างใด เขาจะสงสัยว่าคนหลังจ้างเขาให้ซื้อและดึงดูดความสนใจของทุกคนแน่ๆ แม้ว่าเขาจะสับสน แต่ชายวัยกลางคนก็ไม่ลังเลใจ เพราะกลัวว่าซูผิงจะเปลี่ยนใจ เขารีบใช้โทรศัพท์จ่ายเงินทันที เมื่อเขาได้รับเงินแล้วซูผิงก็ตรวจสอบยอดเงิน และพูดอย่างใจเย็นว่า ไปทำสัญญากัน ชายวัยกลางคนเดินอย่างประหม่าไปหามังกรอัสนีบาตสวรรค์แต่กลับพบว่าพวกมันมีดวงตาที่เฉียบคมและดุร้าย หากไม่มีราคาต่ำพวกมันจะได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย เขารีบทำสัญญาและส่งมังกรไปยังพื้นที่สัญญาของเขา ขอบคุณครับเจ้าของร้าน หลังจากแสดงความขอบคุณ ชายวัยกลางคนก็ออกไปที่ร้านประเมิน โดยตั้งใจจะค้นหาว่าทำไมอสูรถึงมีราคาถูก เมื่อชายคนนี้จากไปคนที่สองในแถว ซึ่งเป็นชายสภาวะว่างเปล่าที่มีเบ้าตาลึก กล่าวว่า ผมต้องการซื้อมังกรอัศนีบาทสวรรค์สภาวะชะตากรรม ซูผิงมองไปที่มังกรอัศนีบาทสวรรค์สภาวะชะตากรรมที่อยู่ใกล้ๆ ไม่นานราคาก็ผุดขึ้นมาในหัวของเขา 990 ล้าน ซูผิงกล่าว ทุกคนตกใจอีกครั้ง อสูรสภาวะชะตากรรม ขายแค่พันล้าน มันคือมังกร แม้แต่มังกรย่อยขั้นปานกลางก็ยังมีราคาแพงกว่ามาก ถ้ามันอยู่ในสภาวะชะตากรรม ชายคนนั้นจะตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่พอใจกับคำตอบ เขาขมวดคิ้ว เขาคงจะมีความสุข ถ้าราคาต่ำกว่าร้านอื่นเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม มันต่ำมากจนเขารู้สึกไม่สบายใจ ราวกับว่าเขากำลังซื้ออสูรที่มีข้อบกพร่อง เจ้าของร้าน อสูรตัวนี้มีอะไรผิดปกติหรือเปล่า ชายคนนั้นถามทันที ซูผิงเลิกคิ้วและตอบอย่างสบายๆ ไม่ ปัญหาเดียวก็คือมันไม่แข็งแกร่งพอ หลายคนเข้าใจผิดในคำพูดของเขา ไม่แข็งแกร่งพอ นายหมายความว่ามันอ่อนแอเหรอ นั่นเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ชายคนนั้นขมวดคิ้วขณะถามว่า อ่อนแอแค่ไหน มันสามารถเอาชนะเพื่อนๆของมันได้ไหม มันสามารถเอาชนะตัวที่ปกติได้ ซูผิงกล่าว แต่มันทำอะไรไม่ได้ต่อหน้าศัตรูระดับดวงดาว จุดๆเออชายคนนั้นสูญเสียคำพูด ฉันไม่ได้ถามนายว่าสามารถต่อสู้กับศัตรูระดับดวงดาวได้ไหม เขาไม่ได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ เนื่องจากอสูรไม่น่าจะมีไหวพริบระดับ S ซึ่งจะทำให้มันเอาชนะศัตรูสูงกว่าระดับหนึ่งได้ ลูกค้าที่เหลือในร้านคิดแบบเดียวกัน คุณต้องการมันไหม ซูผิงถามพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อย ชายวัยกลางคนครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วส่ายหัว ช่างเถอะ เขายังพูดไม่จบก็มีเสียงอุทานดังขึ้นบนถนน ระดับ A ระดับ A อีกตัว โอ้พระเจ้า มังกรอัศนีบาทสวรรค์อีกตัวที่มีไหวพริบระดับ A ไม่น่าเชื่อ อสูรสองตัวที่มีไหวพริบระดับ A ได้ปรากฏตัวบนถนนนี้ในวันเดียวกัน ผู้คนในร้านของซูผิงตกตะลึงกับคำอุทาน มังกรอัศนีบาทสวรรค์อีกตัวที่มีไหวพริบระดับ A อย่างนั้นหรือ ไปดูที่นั่นกันเถอะ ฉันคิดว่าความวุ่นวายเกิดขึ้นที่ร้านประเมิน ลูกค้าที่ต่อแถวอยู่หลังๆ และรู้ว่าพวกเขาไม่มีโอกาสเข้าไปได้ พากันออกมาจากร้านไป ลูกค้าที่ปลายแถวตัดสินใจออกจากร้านมากขึ้นเรื่อยๆ ร้านประเมินอัดแน่นไปด้วยลูกค้าอีกครั้ง ทุกคนต่างมองไปยังเสาทดสอบในโถงต้อนรับ ซึ่งเปล่งแสงสีม่วงออกมาอย่างน่าประหลาดใจ ในไม่ช้าข้อมูลที่แสดงค่อยๆเสถียรขึ้น สุดท้ายคือระดับ A ไม่ใช่ A ลบ มี3ขั้นในการจัดอันดับเดียวกันคือ บวก ธรรมดา และลบ การให้คะแนนที่ไม่มีบวกหรือลบ หมายความว่าเป็นค่าตามตัวเลข มังกรอัศนีบาทสวรรค์ตัวนี้กลับกลายเป็นว่ามีไหวพริบมากกว่าตัวก่อน ที่สำคัญกว่านั้น เนื่องจากมันมีไหวพริบระดับ A ก็หมายความว่ามันเป็นมังกรที่แตกต่างออกไป ทางร้านได้ประเมินอสูร2ตัวที่มีไหวพริบระดับ A ใน1วัน มันน่าเหลือเชื่อมาก คลีโอผมม่วงที่อยู่ด้านหลังเคาน์เตอร์กำลังจ้องมองรายงานบนอุปกรณ์ในมือของเธอ ตกใจเกินกว่าจะพูด ลิลลี่ซึ่งเตี้ยกว่าเธอ แต่ก็ยังสูงกว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ ก็ตกตะลึงพอๆกัน มันเป็นอสูรระดับ A อสูรที่ถูกทดสอบคือหนึ่งในมังกรอัศนีบาทสวรรค์ที่เธอเพิ่งซื้อมา มันเกินความคาดหมายของเธอ อสูรกลับแข็งแกร่งกว่ามังกรอัศนีบาทสวรรค์ก่อนหน้านี้ หลังจากผ่านไป 2-3 นาที ในที่สุดคลีโอก็ทนไม่ไหว มันเป็นไปได้ยังไง ใช่ เป็นไปได้ยังไง อสูรที่ราคาเพียงแค่400 ล้านกลับเป็นระดับ A นี่มันเรื่องอะไร คลีโอนึกบางอย่างออก และจากนั้นก็ทดสอบมังกรอัศนีบาทสวรรค์ตัวที่2ในไม่ช้าข้อมูลของมังกรตัวที่2ก็ถูกเปิดเผย ผลคือเป็น A ลบ คลีโอกลั้นหายใจเมื่อตัวบ่งชี้หยุดลงที่พื้นที่สีม่วง เมื่อพิจารณาจากประสบการณ์ของเธอในฐานะเจ้าของร้านประเมิน อสูรส่วนใหญ่ที่ผลอยู่ในพื้นที่สีม่วงจะได้ผลระดับ A เป็นไปได้ไหมที่อสูรทั้งสองที่ลิลลี่ซื้อมาจะมีระดับ A หากเป็นอย่างนั้นเมื่อพิจารณาถึงอสูรของชายหนุ่มผมสีน้ำตาล ซึ่งเห็นได้ชัดว่าซื้อมาจากร้านของซูผิง งั้นอสูรระดับ A 3ตัวก็ถูกขายติดต่อกัน ยิ่งไปกว่านั้นอสูรเหล่านั้นคือมังกรอัศนีบาทสวรรค์ซึ่งเป็นอสูรที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคลีโอหายใจลำบาก สิ่งที่ร้านนั้นทำน่ากลัวเกินไป ไปที่ร้านนั้นเดี๋ยวนี้ เราจะซื้ออสูรตัวอื่นๆ ทั้งหมดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คลีโอเริ่มรู้สึกตัวหลังได้ยินคำอุทานในโถงต้อนรับ ใบหน้าที่เย็นชาและสงบของเธอเต็มไปด้วยความบ้าคลั่ง ลิลลี่ที่ยืนอยู่ข้างเธอยังคงตกตะลึง หูของเธออื้ออึง เธอไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะได้รับโอกาสเลี้ยงอสูรระดับ A 2ตัวในวันเดียวกัน เพราะเธอเป็นเพียงแค่สมาชิกระดับล่างสุดของตระกูลไลอัน ที่สำคัญที่สุดอสูรยังเป็นมังกรอัศนีบาทสวรรค์ซึ่งมีสายเลือดระดับดวงดาว เธอจะสามารถใช้อสูรไปได้ยาวนาน ขณะที่ทุกคนอุทานคลีโอก็พุ่งออกจากร้านและไปถึงหน้าร้านอสูรพิกซี่ด้วยเทคนิคลับเชิงมิติ